อันยอง สวัสดีจ้า มื้อนี้กระหมอพามาชมหมอกเนาะจ้า หมอกหนาคักมื้อนี้ ไปชมกันเลยจ้า กระหมอกะสิไปพาไปเบิ่งข้าวอยู่นาเนาะจ้า ข้าวอยู่นานี่กะเขียวชอุ่ม ออกรวงแล้วเนาะจ้า บางไฮ่ก็ออกรวงแล้ว บางไฮ่ก็ยังบ่ทันออกรวงปานใดเนาะจ้า เฮ้ย ตาสะออนหมอกคัก ปานอยู่บนดอยเนาะจ้า หมอกขาว แนมหยังก็บ่ค่อยเห็นชัดเนาะจ้า แต่ว่ารวงข้าวนี่งามงาม ได้บรรยากาศปานอยู่บนดอยเนาะพี่น้องเนาะ ไป กระหมอสิพาไปเบิ่งนาข้าวกระหมอเนาะจ้า ไฮ่นี่ก็เป็นนาข้าวกระหมอเนาะจ้า ออกรวงงามแล้วเนาะจ้า พี่น้อง โอ้ย สะออนหมอก สะออนข้าว สะออนสิ่งแวดล้อมสวยงาม ตะวันก็ขึ้นแล้วเนาะจ้าเนาะ พุ้นนะ โอ้ย หมอกขาวคัก ข้าวอยู่นากระหมอก็งามงาม สงสัยว่าประมาณสิ้นเดือนก็คือสิได้เกี่ยวข้าวกันแล้วเนาะจ้าเนาะ ไปนี่กระหมอก็สิพามาเบิ่งกระเจี๊ยบเนาะจ้า กระเจี๊ยบลูกใหญ่ๆ เนาะจ้า ที่พ่อกระหมอปลูกไว้เนาะจ้า แกปลูกไว้ มีต้นนี่ล่ะที่เป็นหมากดกคัก เทิงดก เทิงใหญ่ เทิงยาว ปะติโธ่ มีสไปเดอร์แมนพร้อมเนาะจ้าเนาะ สไปเดอร์แมนนี่หลายหลาย เฮ็ดรังอยู่บักหลายหนึ่ง หม่องนี้ก็เป็นสไปเดอร์แมนจ้า ทะเลสาบตรงนี้เนาะจ้า กระหมอก็ได้เลี้ยงปลาวาฬเนาะจ้า ปลาวาฬแหน่ โลมาแหน่เนาะจ้า อยู่ในทะเลสาบแห่งนี้เนาะจ้า กระหมอก็สิพามาเบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้า อุ้ย พุ้นนะกระหมอ คือผู้งามแท้วะ ปะติโธ่ ย่องเจ้าของก็เป็น โอ้ย หัวฟูฟู พุ้นนะ นอนฮอดแต่ตื่นก็มาเบิ่งหมอกจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ